สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของหายป่วยไวแค่ใช้จินตนาการนะคะ หายหายป่วยไวแค่ใช้จินตนาการมันคืออะไรหลายๆคนก็คงจะสงสัยเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนในเรื่องของกฎแรงดึงดูดมาหรือว่า เอ็น แอล พี มานะคะ เรื่องของการคุยกับจิตใต้สำนึกหรืออะไรพวกนี้ ทีนี้ นุชขอเกริ่นเบื้องต้นในในช่วงแรกก่อนว่า จินตนาการหรือที่เราเรียกกันว่าไอ้มโนเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ก็คือกฎแรงดึงดูดหรือ law of attraction เนี่ยนะคะ ถ้าเราจะใช้ให้มันได้ผลดีแล้วก็อย่างมีประสิทธิภาพ เนี่ยมันจะต้องมีทั้งหมดสาม สามส่วนต้องเอามาใช้รวมกันประกอบกันเป็นสามส่วนนะคะ มันถึงจะเห็นผลชัดเจนแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ส่วนแรกนะคะก็คือ ความคิดความคิดนะคะ หรือว่าไอ้เจ้ามโนของเราเนี่ยแหละค่ะที่เราเรียกเรียกกันนะคะ ถ้า บางคนก็จะเรียกว่า visualize นะคะ visualization หรือการก็คือการสร้างภาพนั่นเองนะคะ กับอย่างที่สองนะคะ ก็คือการพูดยืนยันกับตัวเองในเชิงบวก หรือก็คือ self talk หรือบางคนก็เรียกว่า affirmation เนาะหลายๆ มันก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียก ก็คือ self talk ก็ไม่ผิด affirmation ก็ไม่ผิด มันก็คือการพูดกับตัวเราเองในเชิงบวกนะคะ แล้วก็ ข้อสามก็คือ ทำเสมือนว่าเราอะ ได้มันมาแล้ว ทำเสมือนว่า เป็นคนคนนั้นแล้ว หรือที่เขาเรียกกันว่า act as if นะคะ ก็อันนี้เป็นเป็นในเรื่องของกฎแรงดึงดูดทั้งหมดสามข้อ ถ้าเราใช้รวมกันทั้งสามอย่างเนี่ยเราทำพร้อมๆกันเนี่ยมันจะทำให้เราอะได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วแล้วก็ส่งประสิทธิภาพนะคะ แต่ทีนี้ วันนี้นุชจะขอพูดแค่หนึ่งอย่างก่อน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือเรื่องของ จินตนาการ หรือก็คือการสร้างภาพหรือก็คือการ visualize นั่นเองนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่ามโนนะ อันเนี้ยคือนุชได้แนวคิดอะค่ะ มาจากการที่นุช ได้ได้ ชมภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ก็คือจากหนังสือ The Secret อะค่ะ เขาเอามาทำเป็นภาพยนตร์นะคะ เอาถอดถอดมาจากหนังสือมาเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Secret ทีนี้นุชก็ได้มีโอกาส ไปไปพบเจอเรื่องราวเรื่องนี้มานานแล้วอะก็ประมาณสักสองปีสองปีมาแล้วแหละ แต่แต่ก่อนหน้านั้นนะหนูก็ยังไม่ได้ใช้ในเรื่องของตรงเนี้ยจริงจังนะคะ ก็คือ มีผู้ชายคนนึง ต้องขอเล่าว่ามีผู้ชายคนนึงนะคะ เขาชื่อว่า เอ่อมอริส มอริสอีกูดแมนเอ่อมอริสอีกูดแมนนะคะ คนนี้เป็นแบบว่า The Miracle Man เลยอะคือ เขาอะประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก แล้วก็ ไม่สามารถที่จะหายใจได้ด้วยตัวเอง ทานอาหารไม่ได้ คือต้องให้อาหารทางสายยางนะคะ แล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอด สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือการกระพริบตา เออ คือการกระพริบตา คุณหมอก็บอกว่า คุณหมอบอกว่ามอริส มอริส อี กูสแมนเนี่ย จะต้อง อยู่กับการกระพริบตาแบบเนี้ยไปจนวันตาย เขาจะไม่มีทางที่จะหายแล้วก็กลับมามีชีวิตได้อีกแล้ว แต่ทีนี้ตัวของ มอริส อี เองเนี่ย เขาอะมีความเชื่อ เขามีความเชื่อว่าเขาอะ ต้องหายแน่นอน แล้วเขาก็เห็นภาพอะค่ะ เห็นภาพตัวเองอะเดินออกจากโรงพยาบาล ในขณะที่ คุณหมอแล้วก็พยาบาลบอกว่าเขาอะจะต้องตายอยู่ที่โรงพยาบาลนี้แหละ เพราะว่าเขาทำได้แค่การกระพริบตาแม้แต่หายใจเองยังทำไม่ได้เลย แต่ไอ้สิ่งที่คนอื่นพูดอะค่ะ เขาไม่สนใจเลยอะ เขาเห็นภาพว่าตัวเขาอะ ต้องเดินออกจากโรงพยาบาลได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็ตั้งเป้าหมายเลยว่าเขาอะจะเดินออกจากโรงพยาบาลในวันคริสต์มาส เขาก็คือหลังจากที่เห็นภาพแล้วเขาก็ตั้งเป้าหมายว่าเขาจะเดินออกจากโรงพยาบาลในวันคริสต์มาส แล้ว คุณหมอแล้วก็พยาบาลแล้วก็ทุกคนก็ต้องแปลกใจ เพราะว่าในวันคริสต์มาสเขาสามารถเดินออกจากโรงพยาบาลได้ มันเป็นการลบคำสบประมาทหมดเลยอะ คุณคิดดูดิ เขาป่วยขนาดนั้นน่ะ เขาป่วยขนาดที่แบบว่า แค่กระพริบตาได้อย่างเดียวหายใจเองยังทำไม่ได้เลยอะแล้วเขายังหายได้อะมันก็เลยแบบเฮ้ย ฉันก็ต้องหายได้เหมือนกันสิวะอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือคือคนที่แบบเหมือนนอนรอความตายอะ ไม่มีแม้แต่ลมหายใจของตัวเองอะแต่ฉันอะ เป็นแค่สิบเอ็ดโรคเองเออคนอื่นอาจจะบอกเป็นตั้งสิบหก สิบเอ็ดโรคแต่หนูแบบก็ฉันเป็นแค่สิบเอ็ดโรคเองฉันก็ต้องหายได้สิอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอาเรื่องราวตรงเนี้ยมามาเป็นแรงบันดาลใจของตัวเองวันนี้ก็เลยนำมาบอกเล่ากับเพื่อนๆเนาะ สิ่งที่ทุกคนอ่ะจะหายได้นะคะก็คือจะต้องสร้างจินตนาการอ่ะก่อนว่าเราอ่ะหาย วิธีการวิธีการที่ที่นุชทำกับตัวเองนะอันนี้นุชขอแบบ อ่าเล่าเป็นวิทยาทานอย่างอย่างตอนที่เราก่อนที่เราจะนอนนะคะ มันจะเป็นช่วงที่เรากำลังแบบเหมือนง่วงมากๆอ่ะสลึมสลืออะนอนไม่ว่าคุณอาจจะทำตอนที่คุณนอนแล้วก็ ยังไม่หลับอ่ะ หรือว่าคุณจะทำในขณะที่คุณนั่งสมาธิก็ได้ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้เป็นศาสนาพุทธเนาะอาจจะเป็นศาสนาอื่นอะไรเงี้ยเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นฮินดูหรืออะไรตรงเนี้ยที่ไม่ได้ไม่ได้เกิดจากการนั่งสมาธิหรืออะไรเนี่ยเราก็คือแค่ทำทำใจให้มันให้มันว่างๆอะค่ะปล่อยใจให้มันว่างเนาะแล้วก็ visualization แล้วก็จินตนาการแล้วก็มโนอ่ะเออมโนคุณเอาง่ายๆดีกว่ามโนว่า ฉันน่ะหายแล้ว เพราะว่าทำเหมือนที่ทำเหมือนที่มอริสอีกูสแมนทำเลยนะมโนว่าฉันหายแล้วมโนว่าฉันเดินออกจากโรงพยาบาลถ้าคนที่เดินไม่ได้เป็น อัมอัมพาตหรือเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยวันนี้วันนี้หนูได้มีโอกาสคุยกับพี่ท่านหนึ่งเนาะที่เป็นอัมพฤกษ์ท่อนล่างอะมาถึงยี่สิบปี ก็คือขอฝากบอกทางนี้เลยเนาะว่า พี่ต้องเห็นภาพอะว่า พี่สามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งให้พี่นึกภาพตอนก่อนที่พี่จะประสบอุบัติเหตุอะนะคะ ก็คือ ให้นึกถึงเลยว่าตอนนั้นนะเราแข็งแรงแค่ไหนเราสามารถวิ่งได้เดินได้กระโดดได้ขับรถก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราทำเราทำได้หมดเลยเราปีนเขาก็ได้คือทำได้ตรงเนี้ยให้เราให้เรานึกภาพตรงนั้นนะคะพอพอเรานึกภาพอะแล้วเราต้องเชื่อด้วยนะคะ นึกภาพเราก็เชื่อแรกๆอะมันอาจจะขัดแย้งเนาะเพราะว่า อ่าบางคนก็เป็นมานานอย่างอย่างอย่างคุณพี่ก็เป็นมายี่สิบปีเนาะมันก็อาจจะยากอยู่กับการที่จะกลับมาเชื่อว่าฉันจะสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งนึงแต่นุชอยากให้ทำนะคะเพราะว่ามันเป็นผลดีกับตัวของ ของคุณเองอะ คือให้คุณให้คุณนึกเลยอะว่า คุณสามารถ กลับมาเดินได้คุณสามารถเดินได้ให้นึกภาพว่า เอ่อเรากำลังก้าวเดินอะ ให้นึกภาพว่าเรากำลังก้าวเดิน ให้นึกภาพว่าเรา กำลังวิ่งให้นึกภาพว่าเรากำลังก้าวขึ้นบันได นะคะ คือ นุชจะบอกว่า ความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเราอ่ะมันช่วยสร้างชีวิตใหม่อ่ะให้กับเราได้จริงๆเริ่มเริ่มต้นด้วยความศรัทธาศรัทธาอย่างลึกซึ้งศรัทธาด้วยความแบบ เชื่ออย่างอย่างสุดจิตสุดใจเชื่ออย่างเต็มเปี่ยมอะว่าฉันอะ คือคนที่กลับมาเดินได้อีกครั้งฉันคือคนที่หายป่วยฉันคือคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เชื่อเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจนะคะมีความศรัทธาในตัวเองว่าฉันทำได้ฉันสามารถกลับมาเดินได้วิ่งได้นะ คือวันนี้คุณ นุชจะบอกว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นปลายทางอ่าเขาเรียกอะไรไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นบันไดอะ ทั้งหมดทุกขั้น คุณแค่จินตนาการถึงปลายทางความสำเร็จสมมุติว่าวันนี้คุณจะ ขึ้นบันไดอะ อ่า อธิบายอย่างนี้สมมติวันนี้เราจะไป ไปเขาคิชกูฏ สมมุตินะวันนี้เราจะไปเขาคิชกูฏ เราไม่เคยไปเลยในชีวิตนี้เราไม่เคยไปเลยนะ แต่เราอะ ได้ยินคำบอกเล่าหรือ search Google หรืออะไรก็ตามหรือในจินตนาการก็ตามว่า เราอะเห็นว่าปลายทางอะที่ที่เราจะไปเขาคิชกูฏเมื่อเราขึ้นไปถึงอะทุกคนจะบอกว่ามันมีผ้าแดงใช่ไหมเราก็อ๋อรู้จินตนาการว่าผ้าแดงมันจะอยู่ตรงนั้นมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้นเราแค่จินตนาการว่าเราอะเดินไปถึงผ้าแดงอะเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เริ่มต้นเดินโดยที่ระหว่างทางเนี่ยคนที่ไม่เคยไปอะนุชถามว่าคุณจะรู้ไหมว่า จากจุดเริ่มต้นที่คุณเดินอะไปจนถึงผ้าแดงอะมัน กี่ก้าวอะ มันกี่ขั้นอะมีบันไดเท่าไหร่แล้วคุณจะต้องผ่านอะไรไปบ้างคุณจะไม่มีทางไม่มีทางเห็นอะแล้วคุณก็จะไม่มีทางรู้แต่คุณแค่นึกถึงจุดหมายปลายทางอะคุณแค่นึกถึงความสำเร็จว่า วันที่คุณไปถึงผ้าแดงอะแล้วคุณจะไปอธิษฐานขออะไรอะแล้วความปลื้มปิติความยินดีที่คุณทำได้ที่คุณเดินไปถึงอะความสำเร็จตรงนั้นอะคุณรู้สึกยังไงคุณมีความสุขมากแค่ไหนอะโอ๊ยฉันแบบว่า ฉันโคตรปลื้มปิ่มน้ำตาจะไหลอะฉันทำได้แล้วอะเออนั่นแหละคุณก็คิดคิดถึงตรงนั้น แล้ว คุณก็เริ่มต้นเลยคุณก็เริ่มต้นที่จะก้าวขึ้นบันไดไปทีละก้าวเลยแล้วความสำเร็จอะมันรอคุณอยู่ วันนี้คุณเห็นภาพว่าคุณกลับมาเดินได้คุณกลับมาวิ่งได้เหมือนที่นุชเห็นว่านุชกลับมาขับรถได้เหมือนที่นุชเห็นว่าวันนี้นุชหายไม่ต้องไปหาหมอแล้วไม่ต้องกินยาแล้วแล้วเราก็มีความเชื่อตรงนี้พอเชื่อปุ๊บอะเราก็เริ่มเดินเราก็เริ่มทำตามวิถีทางหนทาง คือหมอบอกว่าให้ทำอะไรหรือว่าจะต้องกินอะไรหรือจะต้องรักษาแนวทางไหนอะ เราก็คือทำไปอะค่ะอะไรที่มันดีกับตัวเราเราก็ทำไป แล้วความสำเร็จอะ มันจะรอคุณอยู่ วันนี้คุณไม่ต้องไปสนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้างที่เขาอะเอาเชื้อลบหรือหรือพูดกับคุณในทางที่มันลบๆอะบางคนก็จะบอกว่าโอ้ยอีนี่มโน มันจะเป็นไปได้ยังไง เดินไม่ได้มาตั้งหลายปีอยู่ดีๆ จะมาเดินได้ หรือว่าแบบบางคนก็จะบอกว่า ไปหาหมออ่ะ อย่าไปเชื่อมัน มันหลอกมึงเนี่ย ไปหาหมอนะ มึงหาหมอมาตั้งหลายปี มึงยังไม่หายเลย หมอเขาเก่งจะตาย มึงยังไม่หายเลย วันนี้มึง ไปเชื่ออะไรเรื่องไร้สาระ จะมานงมโนอะไรแล้ว จะไปสร้างภาพอะไรแล้วมึงจะ หาย เนี่ยคือ เขาอะไม่รักคุณไงคะ คนที่เขาพูดแบบนี้เขาไม่รักคุณ เขาไม่ได้หวังดีกับคุณ เขาก็เลยพูดให้คุณอะบั่นทอนจิตใจ บั่นทอนกำลังใจจากคุณ เพราะฉะนั้นคือคุณอะไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปเชื่ออีพวกคนพวกเนี้ย เราอะอยู่ในสภาวะจิตใจของของเชิงบวก ให้เรามั่นใจแล้วก็ศรัทธาว่าฉันอะหายอย่างแน่นอน เหมือนกับที่ มอริส อี กุสแมนเขาเชื่อว่าเขาสามารถเดินออกจากโรงพยาบาลได้ในวันคริสต์มาส ทั้งๆที่ในวันนั้น แค่ลมหายใจของตัวเองเขายังทำไม่ได้เลย แค่จะกินข้าวเขายังทำไม่ได้เลย ทำได้แค่เพียงกระพริบตา นะคะ ขอฝากไว้ว่าในเมื่อ คนอื่นทำได้ มอริส อี กุสแมนทำได้ นุชทำได้ คุณก็ทำได้ แล้วจะกลับมาพบกันนะคะ ในคลิปต่อไป จะมาสอนในเรื่องของการพูดหรือการ self talk หรือว่า affirmation เนาะว่าทำยังไงสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อน กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube Channel นะคะ ณัฐยาหลานสาวพญานาคิน หรือก็ฝากแฟนเพจด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แฟนเพจสุขภาพดีเนรมิตได้ by นุชชี่ที่รัก หรือว่าจะโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ ถึงเรื่องคอร์สการดูแลสุขภาพ การพูดกับตัวเองยังไง visualize ยังไง ใช้กฎแรงดึงดูดยังไง ทานอาหารเสริมยังไง หรือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตยังไงนะคะ ให้เราหายป่วยเร็วขึ้นนะคะ พูดคุยกับนุชได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สาม สอง สี่ เก้า สี่ สี่ นะคะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ N นะคะ N dot หรือว่า N จุดอะค่ะ R U N G R U A N G นะคะ ก็คือ แอดไลน์กันมาพูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี กลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ